เดิมทีกลุ่มประเทศอาเซียนถือเป็นประเทศที่มีประชากรวัยทำงานรุ่นใหม่มากที่สุด แต่ในขณะนี้กำลังเผชิญปัญหาการเข้าสู่สังคมสูงวัยระยะแรก โดยประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอัตราที่รวดเร็วที่สุด โดยคาดว่าในปี 2029 ประชากรไทยที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปจะสูงถึง 20% และเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์
เจ้าหน้าที่องค์กรการกุศลเดินทางไปยังสลัมในกรุงเทพเพื่อมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวผู้มีรายได้ต่ำวัย 75 ปีที่สามีมีอาการป่วย ห้องรกรุงรังเพดานรั่วในตะกร้าเต็มไปด้วยยารักษาโรคเรื้อรังและค้างชำระค่าไฟมา 5 เดือนแล้ว จะเห็นได้ว่าคู่สามีภรรยาที่เป็นผู้สูงอายุใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากต้องกู้ยืมเงินมาประทังชีวิตทุกเดือน
น่าจะให้ สวัสดิการเพิ่มขึ้นมั่งมีบ้างเล็กน้อยถ้าเกิดเราไม่มีตังค์ซื้อนมก็ กู้เขามาอย่างเงี้ย
นี่ไม่ใช่ช่วงบั้นปลายชีวิตในอุดมคติแต่เป็นสถานการณ์ที่พบเห็นได้ทั่วไปในประเทศไทย ประชาชนที่เกษียณจะมีเงินออมเฉลี่ยไม่กี่หมื่นเหรียญไต้หวัน กองทุนบำเหน็จบำนาญและระบบประกันสุขภาพก็ไม่เพียงพอ 34% ของผู้สูงอายุจึงมีสถานะอยู่ต่ำกว่าเส้นเกณฑ์ความยากจน หญิงม่ายวัย 73 ปีได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพียงเดือนละ 900 บาท เฉลี่ยเพียงวันละ 20-30 เหรียญไต้หวัน หากไม่ไปต่อคิวรับอาหารบรรเทาทุกข์ก็มีเพียงขนมปังกับซอสมะเขือเทศที่จะช่วยประทังชีวิตได้ตามข้อมูลขององค์การอนามัยโลกประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเร็วที่สุดในโลก ประชาชนอายุ 65 ปีขึ้นไปในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา เพิ่มจาก 7% เป็น 14% และก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ขณะที่การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ญี่ปุ่นใช้เวลา 24 ปี สหรัฐใช้เวลา 72 ปี ส่วนฝรั่งเศสใช้เวลากว่า 100 ปีจึงจะเป็นสภาพการดังกล่าว แต่สำหรับประเทศไทยคาดว่าในปีค.ศ. 2029 ประชากรอายุ 65 ปีขึ้นไปจะแตะ 20% และเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในปีค.ศ. 2021 ประเทศไทยมีรายได้เฉลี่ยต่อปีต่อหัว 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ และยังมีความต้องการกำลังแรงงานเป็นจำนวนมาก เพื่อส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วส่งผลให้มีกำลังแรงงานที่ต้องจ่ายภาษีน้อยลง ค่ารักษาพยาบาลโรคเรื้อรังเพิ่ม 2 เท่า เศรษฐกิจของประเทศถดถอย ส่งผลให้ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องตกอยู่ในสถานะยากจนไม่เพียงประเทศไทยเท่านั้นหลายประเทศกำลังพัฒนาในทวีปเอเชียก็กำลังเผชิญวิกฤตเดียวกัน เนื่องจากการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมและอัตราการเกิดที่ลดลง ประกอบกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์ทำให้มีอายุยืนมากขึ้น สังคมผู้สูงอายุจึงมาเร็วขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยกตัวอย่างประเทศที่มีประชากรวัยทำงานอุดมสมบูรณ์อย่างเวียดนาม เศรษฐกิจจึงเติบโตแบบก้าวกระโดด ตอนนี้อัตราความมั่งคั่งเป็นครึ่งหนึ่งของประเทศไทยแล้ว สังคมผู้สูงอายุที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้อินเดีย Indonesia และฟิลิปปินส์ต้องเตรียมพร้อมรับมือนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้หาเสียงไว้ตอนเลือกตั้งว่าจะทุ่มงบ 8,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับโครงการสวัสดิการผู้สูงอายุ พร้อมประกาศว่าจะขจัดความยากจนให้หมดไปภายในปีค.ศ.
2027 แต่ตอนนี้ยังไม่มีมาตรการที่เป็นรูปธรรม ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วกระทรวงพัฒนาสังคมปฏิเสธการเพิ่มเงินบำนาญเนื่องจากมีงบประมาณไม่พอ นอกจากนี้ยังพิจารณาว่าจะเพิ่มอายุเกษียณ และอาจจำเป็นต้องปรับเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% พร้อมเรียกเก็บภาษีทรัพย์สินและมรดกส่วนบุคคลด้วย สังคมผู้สูงอายุเป็นปัญหาของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่ารัฐบาลแต่ละประเทศจำเป็นต้องปฏิรูประบบบำนาญโดยเร็วที่สุด เพิ่มอายุเกษียณ สนับสนุนการพัฒนาระบบดูแลทางสังคม และยังจำเป็นต้องเพิ่มการมีส่วนร่วมของแรงงานสตรีและแรงงานผู้สูงอายุ รวมถึงมีนโยบายต่อผู้ย้ายถิ่นฐานอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้ตลาดแรงงานต่างชาติมีความเป็นอิสระมากขึ้น แก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงาน จึงจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้านประชากรได้